สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดภูอ่างสอนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะเนาะมันไม่ใช่ลานโล่ง ให้มองเห็นวิวจากจุดนี้มองลงไปนะครับก็จะเห็นวิวอำเภอที่ผมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่มันก็จะเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่หรอกนะฮะมันจะมีต้นไม้บังไว้อยู่นะครับ เอาละ ผมขึ้นมาทางนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะพาลงไปอีกทางหนึ่งนะครับมันจะเป็นทางดาวยิวก็คือทางลงภูเขายาวๆเลยนะอ่าทางนี้มันจะขึ้นมาแบบชันๆหน่อยนะครับแต่ทางนี้จะลงยาวประมาณ เจ็ดแปด กิโลเมตรนะครับ มันจะตื่นเต้นแล้วก็น่าเร้าใจแค่ไหนเราไปติดตามกันเลยแล้วกันนะครับ ไปไปดูกันเลย อ่า รถปกติแล้วตามเส้นทางเดิมนะครับ ก็เขาทำทางเส้นนี้แหละนะครับขึ้นมาก่อนนะฮะทางที่ผมจะขี่รถย้อนศรลงไปเนี่ยนะฮะ ทางนี้จะขึ้นมาง่ายนะครับเพราะว่ามันจะชันน้อย ชันน้อยกว่าทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะขึ้นได้แค่มอเตอร์ไซค์กับ รถยนต์ที่เป็นช่วง หน้า หน้าไอ ไม่ใช่หน้าฝนนะครับถ้าหน้าฝนก็จะขึ้นมายากมันลื่นนะฮะ โหวิวสวยมากเลย อากาศเย็นครับ เนี่ยเห็นไหมอากาศเย็นมากเลยนะครับเย็นคือไม่ใช่ว่ามันค่ำนะครับก็คืออากาศมันเย็นนะ นี่อยู่บนยอดภูเขานะฮะ ยอดภูจริงๆนะตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่สูงที่สุดแล้วล่ะนะครับของเทือกเขาภูพาน เสียดายเนาะน่าจะเอา ต้นไม้ออกนิดนึงนะครับ ตรงที่มันรกๆเนี่ยเนาะ จะได้เห็นวิว สวยๆโอ้ จะลงตกถนนแล้วนะฮะ อ่ะไปกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห นี่แหละนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับนี่ ดาวยิวเนาะ ก็จะจะลงอย่างเดียวนะอ่า ลงยาวๆนะครับลงยาวๆเลย โอ้โห ฝั่งด้านด้านซ้ายมือนี่มันจะมีเป็นเป็นป่าที่เขาสงวนไว้นะครับ ไว้สำหรับ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ให้พวกสัตว์พวกอะไรอยู่นะครับเห็นเขาจะทำรั้วเห็นไหมอ่าจะเป็นเขตอุทยานนะครับ คือตรงนี้ผมจะไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานจะอยู่ข้างนอกตรงถนนนะครับฝั่งฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยอาจจะเป็นอุทยานนะฮะ เอออากาศดีนะครับอากาศอยู่บนภูเขานี่ดี โอ้โหมาผิดลายแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้ทำไง อ่าแน่ไปเลยนะฮะ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่นะฮะเสื้อก็ใส่แบบสบายๆนะครับอยู่แถวบ้านเนาะ อ่า นี่อากาศเย็นเย็นเย็นเลย ฟ้า เอ ถนนเส้นนี้ค่าคุมนะ <laughs> เนี่ยฮะจะไม่ให้รัก ซี เอ็ม ได้อย่างไรนะครับ นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เบรกแรงไม่ได้ครับ โอ้โห เอาไหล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 ตามน้ำไปนะฮะ หวาดเสียวเหมือนกันนะ <laughs> หวาดเสียวเหมือนกัน อ๋อค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยเปลี่ยนค่อยๆไปฮะ เออ ไปเรื่อยๆ ฟ้า เอ ก็ด้วยแรง ศรัทธาทำให้ชาวบ้านมาทำถนนขึ้นมาอะไรแถวนี้นะฮะโอ้โห อ่าวัดพ่วงสอนะครับวัดพ่วงสอลองไปพิมพ์ใน Google Map ลองดูนะครับแล้วก็จะเห็นแผนที่ทางมานะฮะอยู่ที่ อยู่ในภูพานนี่แหละเขาภูพานนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใน Google Map ก็ดีหน่อยก็จะมีแบบ ระบบสามมิติเนาะอ่าแล้วก็สามารถเช็คได้เนาะว่าเออที่ที่เราจะไปมันจะประมาณไหนนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ แล้วก็จะพอได้เช็คเส้นทางตามแยกต่างๆได้บ้างนะครับอะไรไม่รู้เข้าตาฮะ <laughs> เอสวนยางพาราของชาวบ้านนะครับ ทางก็จะลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าลงไม่ไม่เร็วนะครับก็ลง นี่ฝั่งด้านด้านซ้ายเห็นไหมไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับพอผ่านป่าเนี่ยออกไปมันก็จะเป็นหุบเขาลงไปนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นป่าเขียวเขียวขจีเขียวปีเลย โอ้โห พูดมาก <laughs> ก็จะล้มครับเออมันจะมีร่องน้ำตรงกลางถนนเนาะอันนี้ก็คือต้องระวังกันเออ ล้มลงไปก็แย่เลย ฮะ อ่าต้นไม้ล้มทับทางหน่อยนึง ฟุบฟุบฟับฟับ เออลัดเลาะ ไปตามภูเขา แถวบ้านผมเป็นป่าก็จริงนะครับแต่ว่า มันก็เป็นป่าที่ เขาเรียกอะไรป่าที่โทรมไปแล้วนะครับก็คือมันก็เป็นที่ทำกินไปหมดแล้วนะฮะ มันจะไม่มีสัตว์ป่าไม่มีอะไรนะครับ จะไม่เหมือนทางอุทยานอื่นๆนะครับก็เป็นเขตเป็นเขตอุทยานก็มีแต่ป่าไม้นะครับ ไม่ สัตว์เสร็จอะไรก็ไม่ได้มีหรอฮะ นี่ อุ้ย ฟับฟับอ่า นี่นี่เป็นไงเป็นไงดูดูดู อ่าสวยงามครับสวยงาม นี่ ขี่รถได้ทั้งวันนะฮะ สนุกครับขี่แบบนี้ โหดูสิวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ <laughs> อย่างพาราครับพืชเศรษฐกิจของ ของอำเภอผมเลยฮะ อ่าช่วงนี้ก็กระทบหนักนะครับโคโรนามาราคายางก็ถูกถูกถูกแสนถูกนะครับ บางคนก็เลยกรีดไปนะฮะบางคนก็ยังกรีดอยู่ผมเองก็มีสวนยางพาราก็ ก็ยังกรีดอยู่ครับแต่ว่าไม่จริงจังแล้ว <laughs> เท่าไหร่ละ ตรงนี้ทำอะไรเนี่ย อ๋อโค่นต้นยางเหรอ อืม โค่นออกนะครับ ปูถนน ถนนถนน น่ากลัว อ่า รถสไตล์เอนดูโรก็ใช้เบรกหน้าค่อนข้างน้อยฮะ ใช้เบรกหลังเยอะกว่านะครับ การขี่ลงดอยก็ ก็ต้องใช้ engine ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ที่ภูทับเบิกนะฮะคือมัน เขาเรียกอะไรนะเบรกมันว่าวเนาะ เหยียบแรงมากไม่ได้นะครับทางที่ดีก็ค่อยๆไปดีกว่านะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วยวันนี้ <laughs> มาคนเดียวด้วยถ้าเป็น อะไรก็ซวยเลยนะครับ เป็นอะไรคนเดียวกลางภูเขากลางป่าเนี่ยฮะ นี่ ก็ลงไปเรื่อยๆฮะ ลงไปเรื่อยๆ ฝั่งด้านนี้ดูเห็นนะ อ่าก็จะเป็น ลุ่มน้ำใช่ไหมเป็นที่เก็บน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็น ห้วยเป็นคลองลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆเนาะระหว่างหุบเขา นี่ เพื่อนๆท่านไหนอยากมาเที่ยวนะครับมาได้นะครับลอง search ใน Google Map ลองดูนะครับภูอ่างสอนะ พิมพ์ไปเลยภูอ่างสอ ภูอ่างสอนะครับ อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร <laughs> มันก็จะเป็นแบบที่ ประมาณนี้ครับนี่นี่ โอ้ยเสียวเสียว อันนี้คือลงอย่างเดียวนะครับ อ่าลงอย่างเดียวยาวๆเลยนะฮะ โอ้ย ท้าย ท้ายเป๋ตลอดนะครับ <laughs> นี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือเปล่า หรือชาวบ้าน ไม่แน่ใจนะ อ่า ชวบชวบ รถมันก็จะออกอาการตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นทางดินเป็นทางลูกรังเนาะ มันจะไม่ได้เกาะแบบ เหมือนทางดำนะครับอ่า แต่ว่าเวลาเราขี่ไปนานๆมันก็มันก็จะชินนะครับ อ่าแฮนด์มันจะสะบัดเป็นว่าเล่นเป็นเรื่องปกตินะครับของรถสไตล์นี้นะฮะ ท้ายก็เป๋ไปเป๋มานะครับแต่ว่า มันยังอยู่ในการควบคุมนะครับผมนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ท้ายสะบัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เป็น เรื่องปกตินะครับ แต่ว่าให้มันยังตามล้อหน้ามาก็โอเคใช้ได้แล้วนะฮะ นี่นี่ โดยส่วนตัวผมเองผมเคยทดลองขี่ Aferican Twin เนาะ อ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังก็ได้ระหว่าง CRF กับ Aferican Twin นะครับแต่ว่ายังไม่เคยมาขี่แบบนี้นะ Aferican Twin ผมก็ เป็นเก่งๆนะครับ Aferican Twin เพราะมัน มันน้ำหนักมันเยอะเนาะอ่าแล้วก็มันไม่ใช่รถเราด้วยนะครับเราจะ เต็มที่กับมันไม่ได้นะครับอืม เอ่อค่อยๆขี่นะฮะแต่สำหรับคันนี้มันเป็นรถเรานะครับเป็นรถผมเองเนาะผมก็ขี่ได้เต็มที่นะฮะ ผมก็อาจจะรู้สึกชินชินมากกว่านะฮะ อ่าที่จริงไม่รู้จะเปรียบเทียบทำไมเนาะ <laughs> มันคนคนละไอ้นั่นกันอยู่แล้วเนาะเออ นี่ ชอบแบบนี้แหละครับเนี่ยสนุกดีนะครับ สำหรับใครที่ หลายๆคนเนาะหลายๆคนที่มี รถสปอร์ตหรือว่ามีฮาร์เลย์มีอะไรก็ ส่วนมากก็จะมีรถสำรองที่เป็นรถ วิบากนะครับ อ่า จริงๆนะหลายๆท่านที่อยู่แถวๆบ้านผมเนี่ยก็มีรถวิบาก มีรถบิ๊กไบค์แล้วก็มีวิบากนะครับ <laughs> มันจะไปอีกโลกหนึ่งนะครับโลกแบบเนี้ยอ่า ผมจะเอา cb ห้าร้อย มาเนี่ยมันก็มาได้อยู่นะอ่าไม่ใช่มาไม่ได้มาได้ครับแบบนี้นะ แต่ว่ามันจะมาขี่สนุกสนุกไม่ได้เนาะเออ ทั้งโช้คทั้งยางทั้งอะไรมันมันไม่ได้ถูกออกแบบมา ให้มากับถนนแบบนี้นะฮะ ยาวไปยาวไปนะครับ ดูกันไปยาวๆนะฮะ อืม โอ้ย ถนนไม่ยากครับขี่สนุกครับ ดาวอยู่ก็ลงอย่างเดียวฮะ ที่จริงถ้ามีจักรยานอ่ะสนุกเลย จักรยานก็ได้นะครับเนี่ยยาวๆเลย เจ็ดกิโลแปดกิโลช่วงนี้นะครับ นี่ เอ เติมคันเร่งออกมาฮะอันนี้คือสเตอร์เดิมนะครับ สิบสี่ สี่สิบนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย เริ่มดูแล้วว่า ของเดิมดีสุด <laughs> ขี้เกียจทำครับไม่ใช่อะไรหรอกนะทำไปทำมามันก็ ลดอัตราเร่งเพิ่มอัตราทดเพิ่มอัตราทดเนาะ เพิ่มอัตราทดก็ มันก็บิดดีนะครับสนุกดีแต่ว่าช่วงปลายมันรอบมันจะสูงไปหน่อยหึงหึงไปหน่อยนะฮะ พอลดอัตราอัตราทดพอลดอัตราทดลดสเตอร์หลังอ่ะเออหรือเพิ่มสเตอร์หน้านะ ก็ อัตราเร่งก็หายฮะ สรุปก็ขี่เดิมๆนี่แหละนะครับ <laughs> ปรับตัวเข้าหาเอานะฮะ นี่ นี่แหละเออเป็นทรายแบบเมื่อกี้ฮะมันก็จะ สะบัดนิดหน่อยอู้เสียวเสียวเสียวทราย เออโอ้ อืม เออ เป็นหินลอยฮะหินลอยมันก็จะ ก็ดูน่ากลัวหน่อยนะครับ อ่า อันนี้ไม่รู้เกียร์ไหนเหมือนกัน <laughs> ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เสียว เสียวเสียว <laughs> มีแต่สวนยางพาราทั้งนั้นฮะ โอ้โห ไม่ได้ขี่เร็วเลยครับสังเกตดูฮะความเร็วก็อยู่ประมาณหกสิบ ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ <laughs> สิบเจ็ดสิบโอ้โหโอ้โห สนุกแน่นอนเนี่ย เนี่ย ก่อนจะถึงแปดสิบได้ใจหายใจคว่ำครับ <laughs> หน้าเป๋ตูดปัดนะครับอ่ารถวิบากก็แบบนี้แหละครับ ตอนนี้ผมยัง ไม่ได้มีชุดอะไรมากมายหมวกกันน็อกก็ยังเป็นหมวกเลสซิ่งอยู่เลยฮะ ถุงมือไม่ได้เอามาด้วย <laughs> รองเท้าก็รองเท้าแพงๆครับ <laughs> ยังไม่มีทันมีตังค์ซื้อฮะ นี่ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นไงเป็นไงสนุกกันบ้างไหมครับนะ เห็นไหมภูเขา นู้นนะครับ ผมขึ้นจากทางด้านนู้นเนาะแล้วก็ไต่ไต่ตรงสันภูมาเรื่อยๆนะครับไต่มาเรื่อยๆจนมาลงตรงนี้นะครับ อ่า จากนี้ไปก็เป็นพื้นเรียบแล้วแหละนะครับก็คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพามาปลดปล่อยพามาดูนะครับว่าบรรยากาศอยู่บ้านผมมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครว่างๆนะครับเดี๋ยวไว้โรคระบาดมันซาแล้วเรามาขี่รถเล่นกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรแล้วค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย